ดูข่าวสารของจานดูกันหน่อยครับทุกคนมีรายงานบอกว่า เนื้อหอมนะถ้าไม่ได้ลงเล่นกับแมนยูเนี่ยมีสิทธิ์อาจจะได้ย้าย โรม่าครับวางแผนดึงโจชัวเซิร์กเซ่ครับอ่าแล้วก็จะยกเลิกสัญญายืมตัวอีแวนฟูกุสันนะฮะ มีรายงานข่าวครับบอกว่าทางโรม่าเนี่ยวางแผนยืมตัวจานดูครับโจชัวเซิร์กเซ่ศูนย์หน้าชาวดัตช์ของแมนยู ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมครับและอาจจะพิจารณายกเลิกสัญญายืมตัวอีแวนฟูกุสัน รายงานข่าวจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับสื่ออิตาลีบอกว่าโรม่าตอนนี้กำลังวางแผนที่จะเสริมแดนหน้าในช่วงกลางฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ให้กับกุนซืออย่างจานปิเอโร กัสเปรินีเพื่อเป้าหมายคือพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็หรืออาจจะลุ้นแชมป์เซเรียเลยก็เป็นไปได้นะครับหลังจากเริ่มต้นซีซั่นอย่างน่าพอใจ โรม่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าตัวจานดูโจชัวเซิร์กเซ่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมขณะที่ศูนย์หน้าชาวดัตช์อย่างเซิร์กเซ่เองกำลังประสบปัญหาในการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมของรูเบนอโมริม จึงพิจารณาย้ายออกจากแมนยูในช่วงกลางซีซั่นเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย จะไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก มากขึ้นนะครับ ปัจจุบันกัสเปรินีมีตัวเลือกตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าคือสองคนนะครับก็คืออาเตมดอบบิชทีมชาติยูเครนแล้วก็อีแวนฟูกุสันทีมชาติไอร์แลนด์นะครับที่ยืมตัวมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตลอดทั้งฤดูกาลนี้ แต่ทั้งสองคนครับประสบปัญหาในการทำประตูโดยเฉพาะในส่วนของอีแวนฟูกุสันเนี่ยที่ยังทำประตูแรกในเกมอย่างเป็นทางการไม่ได้เลยนะครับฟอร์มไม่เหมือนตอนอยู่กับไบรตันแรกๆทั้งนี้ครับจานดูเซิร์กเซ่เนี่ยเพิ่งได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงสิบห้านาทีเท่านั้น นับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเป็นต้นมาแล้วก็เป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรองทั้งสี่เกมในฤดูกาลนี้ของจานดูนะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังไม่ได้แบบ เล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับไม่ได้โชว์ผลงานเลยในยุคของรูเบนอโมริมนะครับ ก็รอดูในระยะยาวครับถ้าหากว่ายังก้นด้านยังเป็นตัวสำรองอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะครับมีสิทธิ์ที่ จะตีจากออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ขอไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็เป็นไปได้ครับกลางฤดูกาลครับ เพื่อที่จะไปลุยฟุตบอลโลกปีหน้า สองพันยี่สิบหก กับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ไปต่อที่ข่าวสารของแวงซองกอปานีกันหน่อยครับเหมาะสมนะครับ เสือใต้บาเยิร์นครับขยายสัญญากับแวงซองกอปานีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยครับ ล่าสุดก็นั่งถ่ายรูปนะครับจะรดน้ำหมึกเซ็นสัญญาเรียบร้อยครับถือว่ามีความสุขกันทั่วหน้านะ บาเยิร์นมิวนิกนะครับยืนยันมอบรางวัลให้กับแวงซองกอปานีกุนซือของพวกเขาด้วยการต่อสัญญาเพิ่ม ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ แวงซองกอปานีเนี่ยเข้ารับตำแหน่งกุนซือของบาเยิร์นในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ในฤดูกาลแรกอีกทั้งยังคว้าแชมป์ฟรานซ์แบคเคนบาวเออร์ซูเปอร์คัพในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา สัญญาเดิมของกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีอย่างกอปานีเนี่ยยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามครับบาเยิร์นมอบรางวัลให้กับเขาด้วยการต่อสัญญาเพิ่มออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ แวงซองกอปานีก็กล่าวหลังจากจรดน้ำหมึกเขาบอกว่า ผมรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกเป็นเกียรติและอยากขอบคุณไบเยิร์นสำหรับความมั่นใจและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่พวกเขามอบให้ผมตั้งแต่วันแรกที่มา มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่นี่มันยาวนานมากๆ ว่านั้นว่านี้นะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าผมรู้จักสโมสรเป็นอย่างดี นับเป็นประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเลยล่ะ เราเริ่มต้นเส้นทางอันแสนวิเศษร่วมกันมาทุ่มเททุกอย่างหนักมากๆ เพื่อ enjoy กับความสำเร็จที่มากกว่านี้กันเถอะ แวงซองกอมปานีนะครับคุมทีมลงสนามไปแล้ว หกสิบเจ็ด เกม โดยเก็บชัยชนะไปถึง สี่สิบเก้า นัด แล้วก็เสมอแล้วก็แพ้อีกอย่างละ เก้า นัดนะครับ นอกจากนี้ไบเยิร์นครับยังชนะรวดตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้ แล้วก็มีโอกาสกวาดชัยถึง สิบสาม เกมติดต่อกัน ตั้งแต่ซีซั่น อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ซีซั่นสตาร์ทนะฮะ ด้วยชัยชนะเหนือคลับบรูชในเกมแชมเปี้ยนลีกคืนวันพุธนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะรดน้ำหมึกต่อสัญญายาวออกไปนะ สำหรับแวงซองกอมปานีครับ ไบเยิร์นก็ตบรางวัลให้ จากผลงานที่ทำได้ แล้วก็มีแบบวิชาอาคมที่ดีมากๆนะครับ ถือว่า ตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยนะ ไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรขุมกำลังอะไรก็พอพอใจมากๆนะครับ จัดสรรปันส่วนไปอย่างดี